สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเช่นเคย ก็ตัวที่มาจะมารีวิวกันในวันนี้ก็คือนี่เลย Green Goblin ก็ก่อนอื่นเลยก็ไปดู status ของตัวนี้กันดีกว่า ว่าตัวนี้เขาเป็นสายอ่า สายสีเขียวความเร็วก็คือเขาเนี่ยจะเป็นตัวที่เอ่อ เน้น ไม่เน้นโจมตีอะไรโจมตีแบบตัวต่อตัว จะเน้นแบบ ลอบกัดมากกว่าเพราะ skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็น skill ที่เอ่อหายไปจาก map สักส่วนใหญ่ ก็คือเหมือนว่า คือ skill ทุก skill อ่ะของเขาจะถอยหลังหนีศัตรูตลอดเลยยกเว้น skill เอ่อ skill แรก ซึ่งจะเป็น skill ยืนยืนปาระเบิด ก็ ก่อนอื่นเลยเขาจะเป็นตัวที่ไม่เหมาะในการเอ่อที่จะไปลงเอ่อ พี วี พี เพราะว่าเอ่อ พี วี พี เนี่ยมันจะเป็นการ พี วี พี หรือ Timeline Battle เนี่ยมันจะเป็นการเอ่อสู้กันตัวต่อตัวก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง แล้ว skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะเป็น skill ที่เอ่อ ไว้แบบไว้หนีศัตรู แล้วคือถ้าเพื่อนๆหลายคนที่เล่นมาเนี่ยจะพอรู้ว่าเวลาเราสู้กับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นใน Timeline Battle หรือว่าในพวกเอ่อ เอ่อ Guild War ไม่ใช่ Guild War สิเอ่อ Battle World ก็คือ พวกฮีโร่ที่ bot หรือคอม เอ ไอ เล่นเล่นให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ เอ ไอ ที่ล็อกเป้าอัตโนมัติก็คือมันจะล็อกเป้าของฮีโร่ตัวเดิมตลอดเลย แต่มันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเอ่อฮีโร่ตัวนั้นหายไปจาก map ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Green Goblin เพราะ Green Goblin เนี่ย skill ที่เอ่อ สอง สองสามสี่เนี่ย ของเขาเนี่ยจะหายไปจาก map ทำให้เอ่อ ฮีโร่ที่เอ่อสู้อยู่กับเขาเนี่ยต้องเปลี่ยน ไปสู้กับตัวอื่นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว Green Goblin เอง ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากตอนลงเอ่อ Timeline Battle ไม่ใช่ Timeline Battle สิอ่า Battle World เออช่วงนี้เป็นไรพูดติดติดขัด ก็แต่ว่าก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะใน Timeline Battle หรือ พี วี พี แต่ว่ามันจะ ไม่มีประโยชน์มากนักเนื่องจากเอ่อ skill skill สอง สาม สี่เนี่ยมันเป็น skill ที่ต้องใช้ skill หนึ่งก่อนแล้ว skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill ที่ต้องยืนนิ่งๆเพื่อใช้ใช่ปะ อ่า ซึ่งตอนนั้นเนี่ย มันจะมีโอกาสที่เอ่อศัตรูของเราเนี่ยจะโจมตีสวนเราได้ไม่ว่าจะเป็น skill พวก skill จับล็อกหรือ skill ต่างๆแล้วกอบบินเป็นตัวที่มี skill เอ่อไม่ใช่มี skill สิ มีเลือดน้อย แล้วก็เป็นตัวที่เอ่อเกราะบางมากก็คือโดนโดนแค่ combo สอง combo ก็ตายแล้ว ถ้าโดนพวกสายสีแดงนะ แต่สายสีเขียวด้วยกันหรือว่าสายสีฟ้าก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะ อืม อ่า ก่อนอื่นเลยเราไปดูที่อ่าตัวเซตหินกันดีกว่าว่าผมใส่เซตอะไร อ่ากอบบินเนี่ย ให้เน้นเอ่อสองอย่างก็คือเอ่อ เน้นเอ่อพลังโจมตีไม่ใช่สองอย่างสิ เน้นเอฟเฟกต์เซตสองอันก็คือเอ่อที่มันมีเอ่อบวก โจมตีกับบวกระยะเวลาการลดลดลดระยะเวลาการใช้ skill อ่า ก็คือให้เน้นอ่าสองเซตที่ผมแนะนำก็น่าจะเหมือนเดิมแหละมั้งโอ้ยเกือบกดเปลี่ยนเซต อ่า คือเซตตาเหี่ยวตาเหี่ยวเนี่ย ใช้ได้เกือบเกือบเกือบทุกตัวเลยเพราะว่ามันมี คือค่าทุกอย่างที่เราต้องการอยู่ในนี้เลยอะทั้งเอ่อกำลังโจมตีบวกอัตรา critical ความเสียหาย critical หลบหลีกระยะเวลาการใช้ skill ซึ่งเหมาะกับพวกสายพลังโจมตีมากเกือบทุกตัว อีกเซตที่แนะนำก็คือ อ่า กลยุทธ์ของสายลับ ซึ่งอ่า ก็จะคล้ายกับเซตตาเหี่ยว แต่ว่าจะต่างกันแค่เอ่อ ไม่มีหลบหลีก อ่า ซึ่งกอบบินที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่เน้นหลบหลีกเพราะอย่างที่บอกในตอนที่ผมรีวิวสไปเดอร์แมนว่าอ่าตอนเนี้ย สายหลบหลีกมันอยู่ยากผมก็เลยเน้นพวกเอ่อ ไม่สนค่าป้องกันก็คือเน้นไปพวกทาง damage ไปเลยแล้วก็เน้น cooldown skill เร็วจะได้แบบหายจากแบบเร็วๆ ก็สองเซตนี้นะที่แนะนำเซตอื่นก็พอจะได้นะถ้าเกิดมีค่าใกล้เคียงกันแต่พวกบวกเลือดบวกอะไรเนี่ยไม่เหมาะเพราะกอบบินไม่ใช่ตัวยืนแทงอยู่แล้ว อ่า ซึ่งผมปั้นตัวนี้เพราะว่าเอ่อ มันมีข่าวลือมาว่าเขาจะมี skill หกดาวมาเมื่อแพ็คที่แล้วแต่ว่าก็ไม่มา ก็ไหนๆก็ทำ ไหนๆก็ปั้นมาแล้วก็เออก็เลยมารีวิวให้เพื่อนมาดูกันเพราะว่าข้อดีข้อเสียของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ส่วนอ่าพวกอุปกรณ์อ่า อ่าอ่างแรกผมก็อ่าทางโจมตีพลังงานหมดเลย อ่า ป้องกันก็ป้องกันทั้งหมด อืม ส่วนใหญ่ก็ทุกตัวผมก็ใส่ป้องกันทั้งหมดทุกตัวนะค่าสีฟ้าเนี่ยอ่า ส่วนไอตัวอันที่สามเนี่ยผมไม่ใช้หลบหลีกเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าหลบหลีกอ่ะมันไม่เหมาะ อืม ผมใส่เลือดเยอะๆเพราะว่ามันจะมีช่วงโอกาสที่กอบบินจะโดนตีเวลาเอ่อ skill cooldown อยู่ อ่าอาจจะทำให้มีโอกาสรอดนานขึ้นแต่จะเล่นหลบหลีกก็ได้นะหรือจะเล่นความเร็วเคลื่อนที่ก็ได้ มันก็ดีเหมือนกัน แล้วแต่คนชอบอ่ะแล้วแต่คนถนัด สไตล์ไหน บางคนชอบปล่อย auto ให้มันตีอัตโนมัติก็เล่นอันนี้ก็ได้ หรือถ้าบางคนแบบชอบเล่นเองก็เล่นหลบหลีกไปเลยแล้วก็บังคับหลบเองง่ายไม่เป็นไร อันสุดท้ายผมเน้นระยะเวลาใช้ skill ซึ่งจะเอาระยะเวลาใช้ skill หรือว่าจะเน้นอัตรา critical ก็ได้นะถ้าเกิดใส่เซตตาเหี่ยวอย่างเงี้ย ก็เน้นอัตรา critical ไปเลยก็ได้จะได้เน้นคีเยอะไปเลย หรือถ้าเกิดใส่ระยะเวลาใส่ กลยุทธ์ของสายลับแบบผมก็เน้นระยะเวลา skill แบบหนักๆไปเลยก็ได้แล้วแต่คนชอบ ส่วน ไอตัวไอเนี่ยเกียร์เสริมเนี่ย มันไม่ใช่ไฟนะคือเอ่อตัวอันนี้แปลผิดตัวภาษาไทยแปลผิดจริงๆมันจะเป็นพิษ ซึ่งบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าแรงมากแล้วก็เป็น เป็นเอ่อ รู้สึกตอนนี้เอ่อ ฮีโร่ที่ตี ตีแล้วติดพิษเนี่ยมีแค่สองตัวก็คือกอบบินกับ ตัวฮักใส่ชุดเอ่อใส่ชุด เอ่อใส่ชุดเอ่อตอนที่ขายตอนช่วงที่ Secret War น่าใช่นะ ที่มีโอกาสสร้างสถานะพิษนอกนั้นก็ไม่มีแล้ว ซึ่งทำให้เขาเป็น ตัวที่ตีติดพิษแรงที่สุดในเกมเพราะว่าก็ไงล่ะมีสองตัวเองใช่ไหม อ่า ก็เดี๋ยวเราจะไปลองลง พี วี พี กันดูว่า ทำอะไร battle แล้วกันเอออย่างจะเรียกยังไงก็ได้อะเออ ก็ไปดูกันว่าเขามีข้อดีข้อเสียไงอ้าวเข้าไปหมดแล้วนี่ว่า เราต้องลงให้ดูเราต้องซื้อ ไหนว่า เขาจะให้ดู อ่าหกดาวนี่ War Machine เลย ซื้อเลยนี่จะได้รีวิวให้ดูกัน ช่างมัน เปลี่ยนแทงแป๊บเปลี่ยนแทงแป๊บ เออ ก็นะเห็นปะ ว่าเขาจะยืนนิ่งไปก่อน ครับ อยู่ไกลขนาดนี้ยังโดนเลย ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งเลยนะ จะแพ้ทางสายแดงเห็นปะล่ะนี่ ก็พอถูถ่ายได้อะแต่ก็ไม่ถึงกับยืนสู้ตรงๆได้ ก็อย่างที่เห็นว่าเขาจะ ยืนนิ่งไปก่อนสักพักหนึ่งซึ่งมันทำให้ทำให้มีโอกาสโดนโจมตีสวนตอนช่วงที่ยืนนิ่งตอนช่วงที่ skill อื่นยัง cooldown อยู่ เหมือนจะแพ้ปะเนี่ย เกือบแบบไม่ใช่ผู้ช่วยนี่ตายแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวลองลงให้ดูอีกดีกว่า อ่าถ้าเป็นตัว โรแนนล่ะ อืมน่าลองเหมือนกัน อืมเอาวะ มาดูกันให้ชัดๆอีกทีหนึ่งว่าเป็นไง ถ้าเทียบแบบให้ให้ผมกด skill เองนะมันจะต่างกันมากกับเมื่อกี้ คือแทบจะไม่มีแบบโดนโจมตีเลยก็ได้ เพราะมันจะพิ้วมากถ้าผมกด skill เองนะ จะต่างกับเมื่อกี้มาก สังเกตว่ามันจะพิ้วกว่าเยอะเลย แต่ก็โดนอัดน่วมเหมือนเดิม หรือเปล่า ยอกเกือบชนะเว้ย ก็ประมาณนี้ ก็ ไม่เหมาะจะยืนสู้คนเดียวจริงๆนั่นแหละ ถ้าเกิดไปลงพวก Battle World ซึ่งตอนนี้มันไม่มีให้ลง ก็เดี๋ยว อาจจะทำรีวิวอีกทีก็ได้ ถ้าเกิดมี skill หกดาว อะไรมาก็อาจจะเอาไปลง Battle World ให้ดูว่าเวลาแบบ สู้แบบ tag team ก็คือเขาจะหายไปจากจาก map เวลาลง Battle World นะ แล้วคือเหมือนว่ามอนสองตัวที่เหลือฮีโร่สองตัวฝั่งตรงข้ามอ่ะ ก็จะไปรุมเอ่อฮีโร่ตัวแรกของเราที่เราเลือกไว้ใช่ไหม แล้วคือเขาจะได้ตีตีตีฝั่งตรงข้ามฟรีๆไปเลยอ่ะ มันก็ดีอ่ะ ประมาณนั้นแหละ อ่า จะลงอะไรให้ดูอีก ก็สำหรับใครที่เอ่อ ลงพวกเอ่อด่านพิเศษพวกเอ่อที่มีเอ่อตัวเครื่องที่มันคอย slow เราน่ะ เราสามารถเอากอบบินไปลงได้นะ เพราะกอบบินมันจะ โดดแล้วหลบเครื่องพวกนี้เวลาลง auto ซึ่งมันจะทำให้เอ่อลดเวลาการลงในแต่ละรอบได้ ก็เหมาะจะเอาลงไปฟาร์มพวกเอ่อ drag หรือว่าพวกเอ่อโรแนนก็ดีนะ ซึ่งถ้าใครยังมีไม่ครบก็เอาลงไปฟาร์มได้ ก็เดี๋ยวมาลงอันนี้ให้ดูดีกว่าอ่าตัว team play มันก็จะเหมือนเอ่อ Battle World แหละ ก็คือเหมือนให้เพื่อนแทงแล้วเราก็ หนีไปตี ก็ได้ดูกันว่ามัน มันสร้าง damage ได้เยอะแค่ไหนในเอ่อ team play นะ ก็เหมาะจะปั้นเอาไว้อะแบบ ปั้นไว้ลงป่วน ป่วนเวลามี อะไรให้ทำแบบพวกเงื่อนไข Battle World ที่ให้ลงสายสีเขียวอะคือเหมาะเป็นตัว top เลยแหละ ปั้นไว้ไม่เสียหาย ถ้ามีชุดอาจจะโหดกว่านี้ก็ได้นะ ปั้นเผื่อไว้เลย เห็นเปล่า คือศัตรูมันจะไม่เล็งเราเลย มันจะไปเล็งพวกตัวนั้นแทน เพราะเราหายจาก map ตลอดเลย เนี่ยประมาณนี้ นี่หาสายสีแดงนะเนี่ย damage ห้าแสนเลยนะครับ อืมโหดนะ อ่า ก็ ประมาณนี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วมั้ง ก็น่าจะหมด อืม ปั้นเผื่อไว้ skill หกดาวมาเกิดแน่นอน แล้วถ้ายิ่งมีชุดนะ รับรองสนุก เล่นสนุกมาก มันจะป่วนมาก ปั้นไว้ก็ดีนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็จบลงแค่นี้ก็คราวหน้าจะมีอะไรมาก็คอยติดตามนะครับ ก็ ฝาก กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ